เอาเลยครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับเกม TEMTEM ใน part ที่6แหม ไม่ได้เล่นนานก็เอาเกือบลืมเลย หลังจากที่ part ที่แล้วเรามาที่ถ้ำกัน โอเคมาต่อกันเลยดีกว่า ยังไม่ไปถึงไหนเลยเนี่ย มา สวัสดีครับ ขอรีบๆเลย ขอรีบๆเลย มา โฟมุท่าอะไรดี เกือบลืมแล้วมั้งเนี่ย ไปเลย เกนคิท่าสายฟ้าใจโง่ แครด มา ไปเลย ไปฝึกมาใหม่ มันดักเยอะมากเลย เอ้ย เดี๋ยว ออกไปได้ มา บับเบิ้ลไปแล้วกันลองดู ส่วนนี้ก็ DC Beam ไม่เคยเข้าเลยแฮะ แซปริปโอ้ยคูณ2เลยเหรอ เจ็บไปแล้ว 1-2ซะด้วยเฮดช็อค แล้วก็ มันจะตายไหม กลัวไม่ตาย ลองดูไปก่อนแล้วกัน โอ้ย อย่าละอะ ไม่นะโฟมู โหชีแล้วกันวะ ไอ้บ้า นี่แค่คนที่สองก็ตายเลยเหรอ จิตใจแกจะทำด้วยอะไร แถวนี้มันไม่มีที่หิวนะเฟ้ยถ้าจะหิวนี่ต้องออกไปข้างนอกเลยนะ มีรีวายไหมเนี่ยไม่อยากออกไปเลยอะ มีรีวายไหมนะ โอ้ไม่มีเลยด้วยอ่ะ ไม่มีอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวไปฮิวก่อน เดี๋ยวมา กว่าจะถึง โอ้ ล่อตายไป2รอบอ่ะ ต้องวิ่งกลับไปกลับมา มา ก็มาดิครับ ไม่น่าจะเข้าป่ะ บับเบิ้ล มันเป็นธาตุน้ำนี่ใช่ไหมลองเป็นต้านี่นั้น ลองดู ตายไปซะ เร็ว จะไปต่อแล้ว รีบๆปล่อยผมไปเถอะเดี๋ยวโปรด ผมจะออกไปจากที่นี่แล้วโอ้ยเยอะแยะจังเลยอะ มันเยอะมากเลยนะ มันเยอะเกินไปแล้วนะ มันจะเยอะแยะเกินไป เฮ้ยอะไรตัวอะไรตัวใหม่ปะ เฮ้ยเท่จังเลย ร่างสองของไอตัวกระรอกปะมันดูคุ้นๆน่ะ ไม่รู้ลองไปก่อนแล้วกัน มันเท่มากเลยมันเหมือนจิงโจ้เลยเบต้าบีม บาติ คูณ4โคตรดุ เยี่ยม มา สวัสดีครับโอ้ของ ดีวาย2อัน โอ้โหเพิ่มเลือด1 2บวก1อันอะไรที่นี่ที่ไหน อะไรวะเนี่ยอุ้ยอะไรทั้งสามมัน Lady Lobster <laughs> แกคิดจะทำชั่วอะไร แกคิดจะทำชั่วอะไร อะไรมันไล่ฉันเหรอโอ้ย2ตัว คิดจะไล่ผมเหรอต้องเอามาทั้งหมู่บ้านอ่ะอุ้ยไอตัวนั้นโหด ไออะไรนะพิซซ่าอะไรนะลืม สปาลาซี่ต้องไปก่อนเพราะว่ามันโหดเกิน ผมเรายิ่งแพ้ๆอยู่ด้วย ตายไหมไม่ตายว่ะ เซตโพชั่น คูณ2เราแพ้ทั้ง2ตัวนี่หว่าลืม อะไรนี่อ่ะ อ๋อ เพิ่มเลือดก่อน อ๋อ ก็ไปที่ โอ้เจ็บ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 นะอ้อย บ้าเอ้ย มันโหดมากโอ้ย โอ้ย จะโหดไปแล้วนะพวกแก เล่นขี้มานี่ดิ มันเยอะโอ้โหร่างสองเหรอ อยาก เอ้ยทำไมเราถึงยังไม่แปลงร่างอ่ะมันเวล14มันก็แปลงร่างแล้วแต่เราเวล16แล้วนะ อ้าวงงสิครับรออะไร มา โอ้ย ปาฮาโซลาร่า พี่จอร์ดมา น่าจะตาย มาพักผ่อนพักผ่อนดีซีบีมไม่ตายเหรอนึกว่าคูณ4ซะอีกเวลเบิร์ดแม่งเอ้ยอะ บ้าเอ้ยนึกว่าตายก็เลยไม่ใส่ยา พี่ผมจะตายอยู่แล้วเนี่ย มันดุกันจังเลย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอฮิวก่อน ขอฮิวก่อน ว้า บ้าบอ เลดี้แรปเตอร์ โอ้ตัวอะไรอ่ะโอ้ยขอฮิวก่อนไม่ได้เหรอ ผมมีเยอะเกินมีเยอะเกิน รีวายรีวาย เอา รีวาย ไป โอ้พลังจิต อย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตายนะ โอเค โอ้ย ทวิตฮิวให้เกนจิดีกว่า เกนคิ โดนฮิวส่วนเกนคิใช้ท่ารัด เอาไม่ใช่มันอันที่สอง เวแล้วโอ้ย เอาควาซนเอือ ฮิวให้เกนคิพอรีวายหมดแล้วอันนี้อ่ะ โดนเข้าไป โอ้ยอย่าตายนะอย่าตายนะเกนคิ บานาฮ่า <laughs> อย่าตายนะอย่าตายนะ ฮิวให้เกนคิอีกรอบนึง แล้วเกนคิใช้ชาชายไรนิ่ง โอ้โซเนต แอะโอ้เกือบตาย โอ้พี่อีพิก ตัวนี้เปลี่ยนตัวก่อน เปลี่ยนตัวเป็นโฮชิ มา ทวิตกลับมาก่อน โฮชิไปเลย โอ้ยตายนะตายเนี่ย โอ้ยรีวายไม่มีแล้วด้วย มา ฟูมุ มาต้องไหวแล้วต้องไหวแล้ว มา โอ้ยเจ็บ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  อุ้ยอุ้ย เกต้า บีมแล้วกัน ส่วนนี้ก็ฮิวให้กับ ตัวเองไหม ไม่เอาดีกว่าโฮชิดีกว่า มาคนเดียวก็เก่งได้เว้ย โอ้โห มา ตายเหอะ ไปคุยกันล่างมะม่วง อย่าตายนะอย่าตายนะ คิก โหดจังเลยโหดจังเลย เอา ได้คีย์มาแล้ว ได้อะไรอันนี้อะไรขอแรงๆหน่อย มันใส่ของได้ด้วยเหรอ โอ้ ลองดูแล้วกัน ไหนดูสิ มันใส่ของได้ด้วยอ่ะ เนี่ย ใส่ให้กับนี้แล้วกัน โอเค มา ไม่มีอะไรเนาะ ไม่น่ามีอะไรละมามันไป กลับไปข้างล่าง ใช่ไหมเราจะไปเอากุญแจไปเปิดให้ โหแทบตายเลย น่าจะปล่อยให้ผมฮิวหน่อยนะ เอ้ยไอพวกที่มันอยู่ตรงนี้มันไปหมดแล้วอะ ถ้าปล่อยให้ผมหิวก่อนเอ้ยหิวอะปล่อยให้ผมหิวก่อนสักแป๊บหนึ่งเนอะจะดีมากเลย มา ถึงยังเนี่ย โอ้ยลึกจังเลย ลึกจังเลย สวัสดีจ้าเกกาผม มาแล้ว เปิดได้แล้วครับ มา โอ้ย อากาศบริสุทธิ์ โอ้สุดยอดไปเลย ขอบคุณมากๆเลยนะบิวทู จ้า ไม่เป็นไรจ้า โอเค บ๊ายบาย นี่ผมต้องไปบวกกับพี่ต่อใช่ไหม ได้เดี๋ยวผมไปบวกกับพี่ แต่ก่อนหน้านั้นนะ ขอกลับก่อน โอ้ ปล่อยผมกลับก่อนไม่ได้หรอครับ ปล่อยให้ผมกลับออกไปดีๆไม่ได้หรอครับ ผมเหลือแค่นิดเดียวแล้วนะ ผมเหลือตัวเดียวแล้วนะ ปล่อยผมไปเถอะ ว่าทำไมมันลึกขนาดนี้นะ นี่ผมเข้ามาลึกขนาดนี้เลยเหรอโอ้ย อีกแค่นิดเดียวเองคุณ โอ้ย เอาไปตาบีม ก็มาดิครับ ขออยู่นะครับ Get back to the Dojo and College ไปที่โรงเรียนเหรอ มหาลัย ไป อยากได้ไฟล์เหลือเกินตอนนี้ อยากจับโปเกมอนน้ำอ่ะ ได้ไหม มีสักตัวให้ผมจับไหมโปเกมอนน้ำ มา รีบโกยดีกว่า กลับบ้านเฮา โอ้ย โอ้ยหลง ไม่ได้มานานจัดหลง อย่านะ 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 ไม่เอานะ ไม่บวกนะ ไม่บวกนะ เอ้ย อย่าบังผม อย่า โอ้ย มันจะยาวมากไปแล้ว รีบกลับ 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 โอ้โห โอ้ เฮ้ยมันไกลเหมือนกันนะ มันไกลเกินไปแล้วนะ อ๋อ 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 หลบ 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 ต้องหลบหญ้า หลบหญ้า หลบหญ้า เงียบ มา อุ้ย ตัวนั้นเท่จังเลย นั่นน่ะ อย่านะ อย่านะ เออ อุ้ย ใช้นี่เหรอ อุ้ย เท่ เท่ เท่มากอ่ะ อยากได้มั้งจัง ถึงแล้ว เขาบอกให้ผมกลับมาที่คอร์เดต อ๋อที่นี่ที่ไหน อุ้ยพี่ครับ ร่างทองมันเท่มากเลยครับ อันนี้คืออะไร ถ้าตกใจให้ผมไปทำ quest เหรอ ตอนนี้ผมไม่ว่าง เขาบอกให้ผมไปที่คอร์เดต อยู่ไหนวะลืม แป๊บนึงนะ แมป โอเค เราต้องไปตรงนั้น อือหือ ปะ มันมีจักรยานไหมเกมเนี้ย ตรงนี้สวัสดีครับโอเคมาส่งหรือเปล่าเนี่ย เอ้า ไม่ส่งอีกเหรอ เอาเสร็จเฉยงง งเนี่ย เข้าได้ใช่ไหม เยี่ยมกลับไปก่อนหรือเปล่ากลับหรือออกกลับหรือออก อันนี้รู้สึก ธาตุลมเหรอ ผมอยาก ธาตุลมใช่ไหมมันจะแพ้เอ้ยอะไรหล่นไปเมื่อกี้ มันจะแพ้พวกสายฟ้าผมคิดว่านะ มา โอ้ สวัสดีครับ อันนี้ไปไหนอะ อ้าว อ้าว อ้าวโอ้ นี่คือดักรอผมอย่างนี้เลยเหรอครับ ก็มาดิครับ นี่ เล่นมาตั้งนานอ่ะ6 part แล้วอ่ะนี่เพิ่งถึงยังแรกอ่ะคิดดูแล้วกัน โอ้ยโดน เดี๋ยวนะลืมซื้อยาด้วยเนี่ย บีมดีกว่าเราไม่เราตายไม่ดีหรอก เราตาย โอ้ ใช้ท่าหนักๆเดี๋ยวมันตาย โอ้ยหิวเหรอ เพิ่ม defense ปะไม่ใช่ลด defense ไอ้ลด attack อ๋อ อันนี้ส่วนนี้พัดเว โอ้ พี่โหดกันมากเลยครับ นี่ผมแค่ตัวแรกนะครับผมจะตายเอาแล้วครับเนี่ย นี่คืออะไรอะคิวิเพิ่ม Attack 25% โอ้มา อ๋อไม่ไปอ่ะอ๋อ สวัสดีครับ อ๋อ ไม่ไป อะไรเนี่ย งงวะเนี่ย เอาไปดิ เออ ไม่รู้ไปมั่วเลยกัน อ๋ออันนี้ต้องสู้ใช่ไหม มา เก็บเวลก่อนเก็บเวลก่อน เฮ้ยสบายตัวเนี้ย ก็มาดิครับก็มาดิครับคลิกเลยครับ คลิกหนึ่งทีอย่างเบาแล้วก็ดีซีบีแบะ พี่ครับพี่จะเอาอย่างนี้กับผมนะครับ Attack ลด Defense 2ระดับ Hot Wave Wave อย่าดักผมนะครับอันนี้คือมันน่าจะลงได้ปะไม่รู้ไปก่อน โอ้โหนานมากกว่าจะขึ้น โว้ มา โอ้โหตัวนั้นอยากได้จังเลยอะ มันจับที่ไหนครับบอกผมหน่อยดิ บอกผมหน่อยได้ปะ อยากได้อยากได้ เพิ่มลด defense ไอ้ลด attack แหมลืมตลอดเลย ตายไหมไม่ตายฮะ เอ้า คืออะไรอ่ะ โอ๊ย คืออะไรเมื่อกี้ Electric ไม่เข้าเหรอ What โอ้ย ชิบหายแล้วรีวายไม่มีด้วยอ่ะ อิสาน โอ้โห ตายแล้วเวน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  มันโหดมากเลยอะ เอ้ยไม่ใช่ เข้าไหม โอ้ย ก็เข้าอยู่แหละ แต่ว่า โอ้ยเอาไงดีเอาไงดี ถ้าสายฟ้าไม่เข้า เบสโอ้โหไม่เข้าใหญ่เลยไอ้ย อุ้ยไม่ฮิวเหรอ เฮ้ยโหดโหดโหดไอตัวนี้มันโหด มันโหดมาก ปารัสเอ้า มันโหดเกินไป มันโหดเกินไป บ้าบอ ไม่ใช่แล้วเราออกไปได้ด้วย ก็คือรีวายหมดแล้วด้วยใช่ไหมใช่จริงๆด้วยอ่ะ โอ้ยเหลือสองตัวจะสู้ได้ไหมเนี่ย ไปไหนดีอ๋ออันนี้ขวาร้ายซ้ายดี โอ้เอาไงดีโอ้ เอาหนูกลับไป โอ้ โอ้ยเย่ โอ้แม่จ๋า เอาหนูกลับบ้าน จะเข้าไหม ไม่รู้ไปก่อน พลังขึ้นเตาแจกเจอ โอ้ยเจ็บ จิกบ้าง โอ้ยเจ็บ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  โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บเกินอ่ะ บ้านอ่ะ ไม่นะ